อ้าวสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเราสัตว์ของเรานะครับนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยมันมาเดินเล่นน้ำท่วมกันนะครับ ไหนเดี๋ยวดูลิงก่อนเลยนะครับ อ้าวลิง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  อ้าว นี่ ลิงเต้นบนรถเลยนะครับ นี่ อ้าวเราจะให้พวกไดโนเสาร์คอยาวนี้การลุยน้ำกันเลยเดินไปฝั่งนู้นกัน นี่ โอ้พวกนี้เดินลุยน้ำเก่งมากเลยนะครับ เน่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  อ้าวมันควายนะครับควาย อ้าวเน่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  เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย มีโมเดลไดโนเสาร์ด้วยนะครับ เดลไดโนเสาร์ของเรานะครับ เน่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 โมเดลไดโนเสาร์ เล่นน้ำกันไปเลยครับเล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลยนี่นี่ โอ้ตรงนี้เล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ม้าลายดีกว่าม้าลายวิ่งดีกว่าครับ ม้าลายลุยน้ำดีกว่า ม้าลายกับควายลุยน้ำดีกว่า เอา ลุยกันไปแล้วครับเอา โอ้มาดูตรงนี้ดีกว่าครับเดินด้านตรงนี้แล้ว โอ้ตัวไหนจะลุยน้ำ แซงก่อนนะครับ โอ้เจ้าม้าลายตัวนี้เดินลุยน้ำดีมากเลยครับตัวนี้ เดินลุยน้ำขึ้นมากันหมดแล้วนะครับเน่ อ๋อ นี่เอาควายชนครับชนไดโนเสาร์ตัวเล็ก ล้มไปหมดแล้วนะครับเอาจะม้าลายเดินลุยไปเลยครับ อ๋อเน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย